สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีนิทาน เพลย์โมบิล ตอนคุณแม่ท้องหรือเปล่ามาฝากค่ะ นี่อยู่กันสองคนแบบนี้ก็สงบดีนะ เอมม่านอนหลับ จูเลียนไปเนสเซอรี่ ส่วนฮันน่าก็ไปโรงเรียน จริงด้วยค่ะ ช่างสงบดีเหลือเกินนะคะ กริ๊งกริ๊ง อุ๊ย โทรศัพท์ดังค่ะ คุณรีบรับเร็วๆเลย สวัสดีครับ ฮันน่าว่าไงลูก มีอะไรที่โรงเรียนเหรอ อ่า ให้พ่อไปรับเดี๋ยวนี้เลย ลูกเรียนเสร็จแล้ว โอเค โอเค เดี๋ยวพ่อจะไปรับจูเลียน แล้วก็เอาไปรับลูกที่โรงเรียน แล้วเดี๋ยวเจอกันนะลูก นี่คุณ ได้ยินแล้วนะ ผมต้องรีบรับลูกก่อนนะ คุณกินอาหารเช้าไปคนเดียวก่อนละกัน ค่ะ แล้วเจอกันนะคะ โอ้ มีแต่ของอร่อยอร่อย ชอบชอบทั้งนั้นเลย นี่ เดี๋ยวฉันน่าจะกินขนมปังทาแยม ทาเนยลงไปก่อน แล้วก็ตามด้วยแยมสตรอเบอรี่ ใส่แยมไปเยอะๆเลย ของโปรดของฉันเอง เสร็จแล้ว อืม ก็มีเค้กอีกสองอัน แล้วก็ยังมีไส้กรอกอีก อืม ผลไม้พวกนี้ แล้วก็นมอีก ต้องกินให้หมดเลยนะเนี่ย มีแต่ของอร่อยๆทั้งนั้นเลย งำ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  อืม อร่อยจริงๆเลย เอ๊ะ เอมม่านอนหลับนานแล้วนะ ตอนนี้จะตื่นหรือยังก็ไม่รู้ เอ๊ะ แต่เดี๋ยวอีกสักพักก็คงตื่นละ อ่า ฉันได้ยินเสียงกุกกักอยู่ข้างบน อ่า เอมม่า ตื่นแล้วเหรอจ๊ะลูก นอนหลับฝันดีไหมจ๊ะลูก หนูฝันดีมากๆเลยค่ะคุณแม่ ดีจังเลยจ้ะเอมม่า มามาให้แม่กอดหน่อย ผมกลับมาแล้วครับ อ้าว กลับมาคนเดียวเหรอจ๊ะ แล้วคุณพ่อกับฮันน่าไปไหนล่ะ ไม่ได้กลับมาพร้อมกันหรอ อ๋อ สองคนนั้นเขาไปซื้อของต่อที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตนะครับ แต่ผมไม่อยากไป ผมก็เลยให้พ่อแวะมาส่งก่อน โอ้โอ้ คุณแม่ คุณแม่ดูเปลี่ยนไปนะครับ โอ้โอ้ ไม่นะ คงไม่ใช่ โอ้เออ มาเร็วมาเร็วเอมม่า เราขึ้นไปคุยกันข้างบนคุยอะไร คุยอะไร คุยอะไรจูเลียน ไปเถอะเอมม่า ขึ้นมาข้างบน ฉันมีอะไรจะบอกเธอ พี่มีอะไรจะบอกเธอ ไปกันแล้ว ไปกันแล้ว อืม จูเลียน อะไรอะไร เอมม่า เธอว่า ไปเร็วไปเร็ว ขึ้นมาข้างบนก่อน เดี๋ยวพี่จะบอกเธอ พี่มีความลับจะบอกเธอนะ ความลับอะไรหรอ เธอว่าคุณแม่ดูเปลี่ยนไปไหม เปลี่ยนไปยังไง ก็ ท้องของคุณแม่น่ะมันใหญ่มากเลย ฉันคิดว่าคุณแม่กำลังมีน้องนะ หมายความว่ายังไงนะ ก็หมายความว่าเรากำลังจะมีน้องไง เราอาจจะมีน้องสาวหรือว่าน้องชายคนเล็กอีกคนนึง ไม่นะ แล้วก็เธอจะต้องแยกห้องนอนกับคุณแม่แล้วนะ เพราะว่าคุณแม่กำลังมีน้อง อืม งั้นนอนห้องนี้ก็ดีนะ เตียงนุ่มดีจัง เดี๋ยวฉันขอขึ้นไปนั่งบนเตียงหน่อยนะ ฉันจะเอาห้องนี้ ฉันจะเอาห้องนี้ ไม่นะ นี่มันห้องของฉัน นี่มันห้องของพี่ นี่มันเตียงของพี่ ถ้าฉันจะนอนห้องนี้ ฉันจะนอนห้องนี้ ไม่ได้ นี่มันเตียงของพี่ เธอต้องไปนอนห้องอื่นนะ ก็เธอบอกให้ฉันแยกห้องนอนกับคุณแม่ ฉันจะนอนห้องนี้ ฉันจะนอนห้องนี้ ไม่ได้ ไม่ได้ นี่มันห้องของฉัน เด็กๆ ทะเลาะอะไรกันจ้า เสียงดังเชียว คุณแม่ครับ ผมเข้าใจทุกอย่างแล้วนะครับ คุณแม่บอกความจริงพวกเรามาเถอะ ความจริงอะไรกันจ้ะลูก ก็ท้องของคุณแม่มันใหญ่มาก คุณแม่กำลังมีน้องใช่ไหม จูเลียน ลูกเข้าใจผิดแล้วจ้า แม่ไม่ได้ท้อง แล้วแม่ก็ไม่ได้มีน้องด้วยนะ แม่แค่กินเยอะไปหน่อยนะ วันนี้แม่กินอาหารเช้าเยอะมากๆเลย มีแต่ของชอบแม่ทั้งนั้นไปหมดเลย พุงมันก็เลยออกก็จะลูก อ้าวเหรอครับ ผมขอโทษนะครับ กลับมาแล้วทุกคน โอ้คุณ ทำไมท้องคุณใหญ่อย่างนั้น ฉันไม่ได้ท้องนะอีกคนนึงละ ฉันแค่กินอาหารเช้าเยอะไปหน่อยเท่านั้นเอง <laughs> โอ้ยพวกคุณเนี่ยอะไรกันก็ไม่รู้ เราหวังว่าคุณผู้ชมคงจะได้รับความสนุกจากวิดีโอของเรา คุณสามารถติดตามรายการของเราได้ทาง YouTube Channel และสามารถกดปุ่มติดตามได้ฟรี เพื่อที่เราจะได้แจ้งข่าวคุณเป็นคนแรกเวลาที่เรามีของเล่นใหม่ๆ และเราอยากให้คุณช่วยแชร์วิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณด้วย ขอขอบคุณที่ชมรายการมาสนุกกับเราและของเล่นเด็ก เรากลับมาพบกับเราได้ใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ